ลำดับที่29ผู้ละบุญและบาปได้ พระพุทธภาษิต โยทะปุญญัญจะปาปัญจะอุโพสังกังอุปัจจกาอโศกังวิรชังสุทธังตมหังบรูมิบรามนัง แปลความว่า ผู้ใดข้ามพ้นบุญและบาปทั้งสอง และกิเลสเครื่องข้องได้แล้ว เราเรียกผู้นั้นผู้ไม่โศก ไม่มีกิเลสดังธุลี บริสุทธิ์ว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความ ความจริง บุญและบาปก็เป็นเครื่องข้องแต่ละอย่างเหมือนกัน ผิดกันแต่ว่าฝ่ายหนึ่งข้องในทางดี อีกฝ่ายหนึ่งข้องในทางชั่ว เปรียบเหมือนโซ่จะทำด้วยเหล็กก็ตามทำด้วยทองคำก็ตาม ก็นับว่าเป็นโซ่เหมือนกัน หรือกรงจะเป็นกรงเหล็กกรงไม้หรือกรงทองคำกรงเงิน ก็คงเป็นกรงเครื่องขังเครื่องจองจำนั่นเอง บุญและบาปเป็นเครื่องจองจำแต่ละอย่าง พระอรหันต์ละบุญและบาปได้แล้วจึงพ้นจากกรงคือวัฏฏะ ส่วนข้อว่าเครื่องข้องในวงเล็บสังฆะ คือกิเลสมีราคะเป็นต้น บุคคลเช่นนั้นเป็นผู้ไม่โศก เพราะความโศกอันมีวัฏฏะเป็นมูลเป็นผู้ปราศจากธุลี มีธุลีคือราคะเป็นต้นเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะไม่มีอุปกิเลสมีอภิชฌาเป็นอาทิ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณบุพารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระเรวตเถระมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระเรวตเถระ เรื่องนี้มีพิสดารแล้วในพระคาถาว่า กาเมวะยะดิวารันเยแห่งอรหันตวรรคที่7ในที่นี้มีความเพียงเล็กน้อยว่า ภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่า น่าอัศจรรย์จริงสามเณรมีลาภมากน่าอัศจรรย์จริงสามเณรเป็นผู้มีบุญ รูปเดียวแท้ๆสามารถสร้างเรือนยอดในวงเล็บกูตาคาร ถึง500หลังเพื่อภิกษุ500รูป พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุญและบาปย่อมไม่มีแก่บุตรของเรา บุตรของเราละบุญและบาปได้แล้ว ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า โยทะปุญญัญจะปาปัญจะเป็นอาทิ เป็นมีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น